สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เรามาเจอกันตรงนี้นะครับ หลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้มาเจอกันทางเพจของ สาม plus News เจอกันได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook ในทุกๆวันครับ วันนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันยี่สิบสี่ นับจากวันนี้นับถอยหลังเนี่ยอีก สิบ วันข้างหน้านะครับก็จะเปิดฉากแข่งขันกันแล้วในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนตอนนี้ทีมชาติแต่ละชาติก็เริ่มทยอยกันลงเล่นเกมอุ่นเครื่องโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ศึกยูโรที่เยอรมนีจะเป็นเจ้าภาพเมื่อคืนนี้ครับสิงโตคำรามอังกฤษทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์ยุโรปมาก่อนเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นรองแชมป์ครั้งนี้ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าอุ่นเครื่องได้สวยหรูครับลงเล่นในบ้านตัวเองแต่ไม่ได้เล่นที่เวมบลีย์นะครับเล่นที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คสนามของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็เอาชนะบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาไปได้สวยหรูสามประตูต่อศูนย์แม้ว่า นักเตะหลายๆคนที่ถูกส่งลงสนามเนี่ยจะเป็นพวกที่ได้รับโอกาสครั้งแรกหรือเพิ่งจะได้รับโอกาสไม่กี่ครั้งก็ตามนะครับเอาย้อนกลับไปดูเกมเมื่อคืนนี้ครับแกเรต เซาธ์เกตอย่างที่ได้บอกนะครับทดลองใช้งานผู้เล่นใหม่ๆหลายต่อหลายคนครับเนื่องจากเขาจะต้องตัดตัวจากที่ประกาศมาในช่วงแรกนี้ สามสิบสาม คนให้เหลือ ยี่สิบหก คนหลังจากจบเกมอุ่นเครื่องหลังจากนี้ในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายจะพบกับไอซ์แลนด์นะครับโดยเมื่อคืนนี้ครับเขาให้โอกาสเอสรีคอนซาลุยส์ดังมาร์เคฮีจารอดโบเวนไปจนถึงโคพาเมอร์เอเบเรชี เอเซ่ และก็โอลิวัตกินส์ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยครับรวมถึงยังมีสองดาวรุ่งอย่างอาดัมบอร์ตันของคริสตัลพาเลซที่อายุเพียง ยี่สิบ ปีกับจาเรต แบรนท์เวตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกองหลังของเอเวอร์ตันสองคนนี้ก็ลงสนามเป็นตัวสำรองด้วยนะครับนาที หกสิบ ครับโคพาเมอร์สังหารจุดโทษให้อังกฤษนำ หนึ่งศูนย์ โดยเป็นประตูฉลองการลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกในทีมชาติอังกฤษของโคพาเมอร์ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกไปนะครับในขณะที่อังกฤษก็มานำห่างไปเป็น สองศูนย์ ในนาที แปดสิบห้า จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและในนาทีสุดท้ายครับแฮร์รี่เคนที่จริงๆก็คือกัปตันทีมชาติอังกฤษนะครับแต่เมื่อคืนนี้ลงไปเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังครับก็ทำประตูปิดท้ายให้อังกฤษเอาชนะบอสเนียไปได้สวยหรู สาม ประตูต่อศูนย์หลังจากจบเกมแกเรต เซาธ์เกตเจ้านายใหญ่ของทีมสิงโตคำรามบอกว่า เขา และก็ทีมของเขาเนี่ยหมายถึงเขาใช้คำว่าเรามีตัวเลือกนักเตะดีๆมากมายครับทำให้ต้องพยายามให้นักเตะทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสและเวลาลงสนามเพื่อที่จะเขาจะได้เห็นผลงานของลูกทีมแต่ละคนเขาบอกว่าแน่นอนว่าการเลือกผู้เล่นไปยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นการตัดสินใจที่ลำบากยากมากเราจึงให้ความเคารพและตัดสินใจอย่างยุติธรรมมันไม่ใช่แค่การเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่านั้นยังมีปัจจัยด้านตำแหน่งเป็นตัวตัดสินด้วยทีมชาติอังกฤษจะลงอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดสนามเวมบลีย์พบกับไอซ์แลนด์ในวันเสาร์สุดสัปดาห์นี้ครับ แปด มิถุนายนโดยในเกมนั้นก็จะได้คายวอลเกอร์ฟิลโฟเดนและคอบบี้ไมนูสามนักเตะที่ อยู่กับสองสโมสรจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับก็เป็นสามนักเตะที่ลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพก็เลยได้โอกาสเข้ามาสมทบกับทีมทีหลังหน่อยแล้วก็จะได้มีโอกาสลงสนามในวันเสาร์สุดสัปดาห์นี้ครับนักเตะของแมนซิตี้กับแมนยูไนเต็ดนะครับ นี่ขนาดเลือกมา สามสิบสาม คนนะครับและยังต้องคัดออกก็ต้องว่าต้องเอาออกอีกเจ็ดคนแต่ นักเตะหลายๆคนที่เรียกว่าเป็นดาวดังมาก่อนหน้านี้ก็อย่างที่เราเคยรายงานไปแล้วนะก็ยังไม่ติดอยู่ใน สามสิบสาม คนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดไรฮิมเซอร์ลิงเบนชิเวลและอีก สองสาม คนเลยทีเดียวนะครับแต่ ใน สามสิบสาม คนเนี่ยเดี๋ยวต้องมีหลุด เจ็ด คนเดี๋ยวต้องดูว่าใครจะเป็นเรียกว่าชุดสุดท้ายของอังกฤษที่ได้เข้าสู่ศึกที่พวกเขาเป็นเต็งหนึ่งนะครับคราวนี้มาที่ทีมชาติไทยของเรากันบ้างครับเพราะว่าอีกสองวันข้างหน้าเนี่ยนะครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบสองของโซนเอเชียทีมชาติไทยเราตอนนี้ซ้อมขมักเขม้นอยู่ที่จีนนะครับเตรียมจะลงสนามพบกับจีนเป้าหมายของเราคือต้องบุกไปชนะจีนให้ได้เพื่อรักษาความหวังและโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบสามของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ให้ได้ครับโดยทีมชาติไทยภาพเทียนเนี่ยนะครับเป็นการลงซ้อมครั้งที่สามที่สนามมหาวิทยาลัยเซินหยางคอนสตรักชั่นเมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมานี้ครับตามเวลาที่จีนซึ่งเร็วกว่าไทยเราหนึ่งชั่วโมงครับก็เท่ากับว่าตอนสี่โมงของบ้านเรานะครับโดยการซ้อมวันนี้ถือว่าเข้าสู่โหมดซ้อมเต็มรูปแบบแล้วครับหลังจากที่ทัพช้างศึกของเราได้สุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเลซัปโปโรในเจลีกของญี่ปุ่นตามมาสมทบ กับทีมเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ขณะที่ชนาธิปสงกระสินครับซึ่งบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อยก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับสภาพร่างกายตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดีขึ้นมากนะครับและข่าวดีก็คือน่าจะฟิตทันช่วยทีมชาติไทยลงสนามได้ในวันที่หกมิถุนายนก็คือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับจะลงเตะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่ห้าพบกับทีมชาติจีนที่เซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียมประเทศจีน หก มิถุนายน หนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยต่อด้วยเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์จะกลับมาเล่นที่บ้านเราครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันอังคารหน้า สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งทีมชาติไทยย้ำอีกครั้งครับจำเป็นจะต้องชนะทั้งสองนัดและขอให้จีนเนี่ยไม่สามารถบุกไปชนะเกาหลีใต้ในนัดสุดท้ายได้ด้วยนะครับไทยก็จะได้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบสามต่อไปเพราะฉะนั้นต้องลุ้นอยู่หลายเด้งเหมือนกันเด้งที่สำคัญที่สุดคือต้องบุกไปชนะจีนอีกสองวันข้างหน้านี้ให้ได้ครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเรากันนะครับคราวนี้มาที่ทีมวอลเลย์บอลของไทยเรากันบ้างนะครับในการแข่งขันระดับนานาชาติทั้งชุดใหญ่ที่ตอนนี้ก็แข่งขันเนชั่นส์ลีกอยู่นะครับและก็ชุด ยู สิบแปด ที่เตรียมไว้สำหรับรายการระดับทั้งอาเซียนและก็เอเชียนะครับมาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราในแต่ละชุดกันนะครับภาพเทียนนี้นะครับวันนี้ที่โรงแรม Golden Tulip Sovereign สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดราชบุรีครับรวมทั้งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมและพันธมิตรภาคเอกชน ร่วมกันแถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน สิบแปด ปี Princess Cup ครั้งที่ ยี่สิบสอง หรือชิงแชมป์อาเซียนในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง มิถุนายน ที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมมีทีมร่วมแข่งขันรายการนี้ หก ชาติ คือออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทย ซึ่งรายการนี้คุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นประธานแถลงข่าวในครั้งนี้ ประกาศเป้าหมายว่าจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นครับ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในรายการ สิบแปด ปี ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สิบห้า ซึ่งก็จะแข่งต่อเนื่องจากชิงแชมป์อาเซียนเลยนะครับ ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน ที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี โดยมี สิบสาม ชาติในเอเชียร่วมชิงชัย รายการนี้อันดับ หนึ่งถึงสาม จะเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ที่ประเทศจีนจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้า และแน่นอนว่าคุณสมพรนายกสมาคมตั้งเป้าหมายติด หนึ่ง ใน สาม ของการชิงแชมป์เอเชียให้ได้ครับ พร้อมกันนี้ครับยังได้อัปเดตทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ที่เตรียมความพร้อมสำหรับสัปดาห์หรือสนามที่ สาม ของ Nations League ซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะไปแข่งที่ฮ่องกงนะครับ โดยบอกว่าวันนี้นักกีฬากลับเข้าสู่ระบบการเก็บตัวแล้วครับ เริ่มโดยการฟื้นฟูร่างกาย ฟิตเนส และเวทเทรนนิ่ง โดยได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บข้อมือของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ แต่หากไม่สมบูรณ์ก็อาจจะให้พักก่อน เพื่อให้พร้อมสำหรับรอบ final ที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพ
ในส่วนของ Princess Cup เนี่ยเราก็หวังว่าทีมเรา น่าจะได้เป็นทีมที่ชนะเลิศนะครับ ในส่วนของการแข่งขันอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยเราก็จะพยายามนะครับติด หนึ่ง ใน สาม ให้ได้ เพื่อจะได้สิทธิ์ไปเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีหน้าครับ เมื่อวานนี้นะครับกลับมาแล้วก็เลยให้น้องๆได้พักกัน นักกีฬาได้พักกัน วันนี้ก็โค้ชก็ เรียกกลับมาซ้อมตามปกตินะครับ แต่วันนี้ก็เป็นการซ้อมเบาๆนะครับ คงเป็นเรื่อง weight training เตรียมความพร้อมร่างกายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็มีเพียงแต่บางคนที่ยังไม่พร้อมในเลกที่สามนะครับ อย่างเช่นชมพู่นะครับ เราก็คงต้องพยายามนะครับให้เขาได้รักษาตัวให้ให้พร้อมที่สุด ถ้าไม่จำเป็นก็ได้คุยกันว่าเราก็อาจจะไม่เอาไปที่ในเลกที่สามนะครับ แต่ว่าจะให้เขาเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการไปรอบชิงชนะเลิศในบ้านเรานะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ไม่ก็อาจจะบาดเจ็บบ้างหรือว่าร่างกายอาจจะอ่อนเพลียบ้าง แต่ว่าไม่ได้หนักหนาอะไรครับ
จากวอลเลย์บอลเราไปกันที่ความเคลื่อนไหวทีมมวยไทยกันบ้างครับ ชุดเข้าร่วมการแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลก อิฟมา Senior World Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองปาทรัส หลายคนสงสัยปาทรัสอยู่ที่ไหน อยู่ที่ประเทศกรีซครับในยุโรปนะครับ ไทยเราส่งนักมวยไทยเข้าแข่งขัน สิบสาม รุ่น เป็นชาย เจ็ด รุ่นและหญิง หก รุ่น ไฮไลท์วันนี้ครับอยู่ที่รุ่น หก สิบสามจุดห้า กิโลกรัมชายซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าเก้าหรือวีรศักดิ์ธารขจัดนักมวยไทยชื่อดังและเป็นความหวังที่จะคว้าแชมป์โลกขึ้นเวทีในรอบแรกเจอกับนัสซิมเบนฟาเลจากฝรั่งเศสคู่นี้มีพลิกล็อกครับยกแรกเนี่ยซุปเปอร์บอลเดินหน้าออกอาวุธแต่ต้องใช้คำว่าอาจจะย่ามใจประมาทไปหน่อยบุมบาบไปนิดโดนนักมวยไทยจากฝรั่งเศสดักเตะทำให้คะแนนยกแรกพ่ายไปเก้าต่อสิบขึ้นยกสองซุปเปอร์บอลตอนนี้ได้บทเรียนจากยกแรกมาแล้วนะครับเดินเครื่องเรียกว่าเร่งเลยครับบี้ติดแถมกรรมการยังตัดคะแนนนักชกฝรั่งเศสเพราะทำฟาวล์หลายครั้งแต่จบยกสองเนี่ยเสมอกันไปสิบต่อสิบครับชนิดเรียกว่าค้านสายตาทางไทยๆเราเนี่ยนะครับยกตัดสินซุปเปอร์บอลก็ต้องต้องเดินเร่งเต็มสูบนะครับได้แทงเข่าจนนักมวยฝรั่งเศสถึงกับจุกเสียดแน่นท้องลงไปกองกับพื้นให้กรรมการนับแปดแต่ซุปเปอร์บอลก็โดนดักสวนด้วยแข้งเหมือนกันครับจบยกสามพ่ายไปอีกเก้าต่อสิบทำให้ซุปเปอร์บอลนักมวยไทยชื่อดังต้องยุติเส้นทางแค่ไฟแรกนะครับมีเสียงของซุปเปอร์บอลที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับผลการชกที่ออกมาไปฟังกันหน่อยครับ
เราไปเสียยกแรกครับ แต่พอยกสองเราก็มาได้คืน แต่ยกสามนี่เป็นยกที่ผมสงสัยตัวเองได้นับแล้วก็เป็นฝ่ายเดิน เดินมันอาวุธเขาก็ไม่ได้แบบว่าเตะเราฝ่ายเดียวเข้าใจไหมครับคือแบบยังไงผมก็มองว่าผมผมไม่แพ้ครับ ก็อย่างว่าครับสูสี
ก็เรียกว่าซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าเก้าต้องอกหักตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับขณะที่ธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องที่ไปแข่งขันในรายการนี้เช่นเดียวกันถึงกับโพสต์เดือดว่าซุปเปอร์บอลยกสามได้นับยกสองคู่ชกโดนตัดคะแนนผลยังออกมาแบบนี้แบบนี้ก็ตายสิครับเขาบอกว่ามวยไทยจะไปโอลิมปิกได้ยังไงยังโดนฝรั่งโกงอยู่เลยนะครับก็เรียกว่าขานสายตามากๆเลยทีเดียวนะครับน่าเห็นใจมากครับด้านสมาคมกีฬาเจ็ตสกีกันบ้างครับล่าสุดนี้มีข่าวดีครับคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภตอบรับเป็นประธานโครงการ ดับเบิลยู จี พี วัน เพื่อช่วยพัฒนาทัวร์นาเมนต์เจ็ตสกีสัญชาติไทยโดยตั้งเป้านำทีมนักกีฬาต่างชาติเข้ามาแข่งขันในเมืองไทยให้มากกว่า สี่พัน คนโดยมองว่าในแต่ละครั้งเจ็ตสกีต้องส่งเรือแข่งเข้ามาพร้อมทีมงานจำนวนมากมาอยู่ในเมืองไทยเฉลี่ย สิบสี่ วันมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวกว่า สองแสน บาทหมายความว่าปลายปีนี้ ดับเบิลยู จี พี วัน จะนำเข้ารายได้และสร้างเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจกว่า แปดร้อย ล้านบาทนี่เฉพาะกลุ่มนักกีฬานะครับก็เรียกว่าก็นำเงินเข้ามาในประเทศไทยเราเยอะทีเดียวยังไม่รวมกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะตามมาชมมาเชียร์ในการแข่งขันครั้งนี้ คราวนี้มาปิดท้ายกันที่งานแถลงข่าวความร่วมมือการสนับสนุนโครงการ หนึ่ง กีฬา หนึ่ง รัฐวิสาหกิจตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนกีฬาวันนี้ครับคุณสันติโหลทองนายกสมาคมกีฬา อีสปอร์ต แห่งประเทศไทยและคุณอาริสราสุทธิสิทธิ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักกิจการองค์กรบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนร่วมกันลงนามในการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนสมาคมกีฬา อีสปอร์ต แห่งประเทศไทยรวมระยะเวลา สี่ ปีเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น แปด ล้านบาทสำหรับบริษัท ไอ อาร์ พี ซี เป็นหน่วยงานที่มุ่งสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆซึ่งการเข้ามาสนับสนุนกีฬา อีสปอร์ต นี้เพื่อช่วยเป็นแรงผลักดันให้นักกีฬา อีสปอร์ต ไทยสร้างความสำเร็จในเวทีโลกและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราด้วยนั่นเองครับ อย่างที่เราเห็นนะครับในรายการเรียกว่าระดับชาติระยะหลังๆเนี่ย อีสปอร์ต นักกีฬา อีสปอร์ต ของไทยเราก็เริ่มทำผลงานที่ ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมแล้วก็น่าจะต่อยอดไปหลังจากนี้นะครับเก่งๆกันเยอะนะครับนักกีฬา อีสปอร์ต ในประเทศไทยของเราครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับวันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยสวัสดีครับ